ดูลีลาการ entertain บนเวทีแล้วเนี่ยน้องลูกครับ ลูกชายวัยสี่ขวบกว่าของดีเจเผือกพงศธรจงวิลาสมือโปรมากๆนะคะ โดยดีเจเผือกเผยว่าปีนี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตลูกค่ะ ที่สามารถเปิดตัวหนังสือสองเล่มแรกในชีวิตได้สำเร็จ ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะคะ จากข้อความบนอินสตาแกรมส่วนตัวของดีเจเผือกเนี่ยเผยว่าความสนุกสนานความมั่นใจบนเวที ในขณะที่มีคนมารอดูลูกครับมากมาย มารอขอลายเซ็นถามว่าภูมิใจไหมแน่นอนปะปี้ภูมิใจในตัวลูกครับในทุกๆวันอยู่แล้วล่ะ แต่ณวันนี้สิ่งที่พิเศษกว่าคือลูกครับ ได้มีอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิต ที่วันหนึ่งเขาอาจจะลืมไปบ้าง หรือได้มาดูย้อนหลังในวันหนึ่งบ้างซึ่งเป็นทั้งข้อความแห่งความภูมิใจของคุณพ่อค่ะ แล้วก็ยังเป็นโพสต์บันทึกความทรงจำให้กับลูกด้วยนะคะ ที่วันนี้น้องลูกครับได้เป็นนักเขียนตามที่ฝันไว้สำเร็จแล้วค่ะ คุณพ่อภูมิใจแค่ไหนนะคะ ดูได้จากการพกหนังสือมาเปิดให้กับทีมข่าวไทยบันเทิงเราได้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ด้วยหนังสือสองเล่มแรกของน้องลูกครับนะคะ มาเป็นแนววิทยาศาสตร์ค่ะ เล่มแรกเนี่ยชื่อว่า Have a Good Night แล้วก็เล่มที่สองมีชื่อว่า Have a Good Meal ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนอนแล้วก็การกิน คือเด็กสี่ขวบกว่าเนี่ยเขาก็อยากนำเสนอว่าทำไมถึงต้องมีเวลานอน แต่ทั้งที่ยังไม่ง่วง ก็จะสอดแทรกความรู้นะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องนอนให้เป็นเวลาค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยของ
ดีเจเผือกเล่าอีกนะคะว่าการที่ลูกชายรักการอ่านจนได้มาเป็นนักเขียนแบบนี้ เจ้าตัวไม่ได้ไปกดดันหรือว่าบังคับอะไรลูกเลย แต่เพราะว่าปลูกฝังลูกตั้งแต่เด็กค่ะ ให้ลูกตื่นมาก็เจอหนังสือมากกว่าของเล่น เพราะเชื่อว่าเด็กเล็กจะเติบโตอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูค่ะ
น่าจะเริ่มต้นเนี่ยน่าจะตอน สี่ เดือนที่คุณแม่เริ่มเริ่มเล่น flashcard ถ้าใครได้ดูคลิป TikTok ของน้องลุกตั้งแต่ตอนเด็กๆ เขาก็จะชอบเล่น flashcard พอเขาเล่น flashcard เขาเห็น A B C มันวูบวับวูบวับอยู่ตรงหน้าเขา เขาก็เริ่มชอบตัวอักษรครับกอไก่ถึงฮอนกฮูก A B C เขียนยังไง A ออกเสียงยังไง เหมือนมันค่อยๆ พัฒนาความสนใจไปเรื่อยๆ พอชอบ A B C ก็ชอบอ่านป้าย เวลาเจอป้ายเจออะไรที่มันมีเนี่ยมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็จะอ่าน แล้วก็เริ่มชอบอ่านหนังสือของเล่นของเขาคือหนังสือ คือสำหรับเขาอะความบันเทิงเดียวของเขาในชีวิตช่วงแบบช่วงสักขวบหนึ่งอะไรเงี้ยคือหนังสือเลย หลังจากนั้นเขาก็ผูกพันกับหนังสือมากมาห้างเราก็จะไม่ซื้อของเล่น เราก็จะให้ซื้อหนังสือ
นอกจากพัฒนาการของลูกดูเก่งเกินวัยแล้วนะคะ พี่เผือกแอบดีใจที่น้องลูกครับเนี่ยตอนนี้มีแฟนคลับแล้วค่ะ เป็นแฟนๆที่มาเจอความน่ารักของน้องในช่วงที่ขึ้นเวทีเปิดตัวหนังสือของตัวเองนี่แหละ เรียกได้ว่ามีคนชื่นชมโดยไม่ได้อาศัยชื่อคุณพ่อเลยนะคะ แต่ก็ที่ดูเหมือนจะได้พ่อมาเต็มๆเป็น ดี เอ็น เอ การ entertain ผู้มาร่วมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินี่แหละค่ะ แต่อนาคตค่ะลูกจะสนใจงานในวงการบันเทิงหรือไม่นั้น ดีเจเผือกอยากจะให้เป็นสิทธิ์ของลูกนะคะ ที่ได้เลือกเส้นทางของตัวเอง และอนาคตเนี่ยหากลูกไม่อยากเป็นนักเขียนแล้ว ก็ให้เขาได้เดินตามฝันบนเส้นทางที่เขาวาดเอาไว้ด้วยตัวเขาเองค่ะ